เมื่อวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ทีแรกความรู้สึกของแม่ก็อยากลองดูมันจะมีประสิทธิภาพ ตรงไหน ที่จะถูกใจมั่ง พอเสร็จแล้วก็มันต้องลองใช่ไหมถึงจะรู้ก็เอามาทานดูซองหนึ่ง จากที่ไม่เคยหลับหลับลึกเลยค่ะ
จ้ะ
และรู้สึกตื่นขึ้นมาสดชื่นสบายแค่แค่ซองเดียว
จ้ะ
ก็ ถาม ถาม มาดาม
จ้ะจ้ะ
บอกว่าเออป้าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ที่จะทานอาหารตัวนี้แล้วป้าจะได้
จ้ะ
เขาบอกว่าต้องมันเป็นมานานก็ต้องต้องให้
ใช้ระยะใช่ไหมคะ
ใช้ระยะเวลาหนึ่งแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณสักสี่ห้าเดือนเดี๋ยวมาดูมาดูกันใหม่นะคะ
อ่าจ้ะ แล้วแม่ทานไฟเบอร์ไหมเมื่อวานเมื่อคืนแม่ทานไหมคะ
ไม่ได้ทาน
เมื่อคืนทานไฟเบอร์สีเขียวอ่ะแม่ที่แม่ถือ
เออนี่ทานตัวนี้
ทานตัวนี้ด้วยใช่ไหมเมื่อวานตอนตอนกลางวันแม่ทานโกโก้แล้วก็ตอนเย็นด้วยด้วยด้วยไฟเบอร์ก่อนนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วแม่รู้สึกเมื่อคืนหลับลึกใช่ไหม
หลับลึกเลยค่ะ
อ่า รู้สึกแปลกใจหรือเปล่า
แปลกใจตื่นขึ้นมาก็ทดสอบร่างกายดูจากที่เคยเป็นเอ๊ะนี่ รู้สึกมันดีเป็นคล่องตัวขึ้นน่ะ อ่าก็เลยดีใจตื่นเต้น
อืม อ๋อ
ก็อยากจะทานต่อไปดูสักระยะหนึ่งถ้าถ้ามันเป็นตามเป้าเป้าหมายชีวิตนี้ก็ไม่ต้องหายหมดเคราะห์หมดโศก
จ้า แม่แม่แม่ทานยาโรงพยาบาลอยู่หรือเปล่า
ก็นิดหน่อยแคลเซียม
แล้วแม่เป็นอะไรอ่ะแม่เป็นอะไร
หกล้มค่ะกระดูกมันเสื่อม
กี่ปีแล้วคะ
ประมาณนี่ผ่าตัดมาแล้วได้ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีตื่นแล้วนะแต่แม่แม่เดินไม่สะดวกเลยใช่ไหม
เดินไม่ได้เลยต้องหัดไม้สามขาเนี่ย
พอแม่ดื่มนี้แล้วรู้สึกมีความประทับใจที่ว่าแม่นอนหลับ
ประทับใจประทับใจตอนแรกก่อนคิดว่ามันหลับลึกเลยก็ใช้ได้มันไม่ใช่ว่าเป็นยาวิเศษอะไรหรอกแต่ทำให้เรารู้คุณค่ายังไง ว่าเป็นอาหารเสริมที่ชนิดนี้เรากินแล้ว เราจะต้องดีขึ้นดีขึ้น
อืมผลิตภัณฑ์บำรุงเซลล์ทุกส่วนนะแม่
เข้าใจ
โอ้